นิทานพี่น้อง
บักเซียงเมี่ยงก็ว่า
อืม
อัน พ่อเฒ่ากับลูกเขยเซียงเมี่ยง
อืมอืม
เซียงเมี่ยงเพิ่นก็ไหวดีแม่นบ่เซียงเมี่ยงเพิ่นไหวดี
อ่า
บัดนี้ว่าโอ้ยเพิ่นน่ะว่าเกี่ยวหญ้าเต็มท่อแล้วนะเกี่ยวหญ้าเต็มหาบเต็มค้อนแล้วเพิ่นก็
อืม
อันพ่อเมียบ้านเถาะเออพ่อเมียบ้านเถาะ เอิ้นบ่นี่จักเที่ยหลายบักเซียงเมี่ยงก็มุดเข้าตาหญ้าจ้ะมุดเข้าตาหญ้า พ่อถ้ามุดเข้าตาหญ้าพ่อเฒ่ามาว่าเมียงเมียงอยู่ไสบักเมียงก็บ่หือ
<laughs>
พ่อไปบัดนี้ก็ผู้พ่อเฒ่าฮู้แล้วว่าบักเมียงอยู่ในกระตา
เออ
<laughs> พ่อไปฮอดสระน้ำ
อืม
โอ้ยห่ามึงเอ้ยกูคือเมียแต่กูอาบน้ำจักคราวกันเด้อว่าติ
ครับด้านหน้าด้านในเลยครับเด้ อสติสนใจ
อืม
พ่อวางซั่น
นะครับอยากได้พริกแห้งหอมนะครับทอดมาถึงแล้ว
พ่อเฒ่าตัวลูกเขยตัวบักเสียงเมียง
หอมแดงงามๆด้วยครับเด้อหอมหนองหงนะครับ
เมียงโอ้ย มันไปไสล่ะมันคือบ่มาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขายกันบ่แพงนะครับ 3 โล 100 หอมหนองหงนะครับ 3โล 100
สร้างแมงได้สิมาหาเตะกะตาว่าติพ่อบักเมียงกะดินกะตากิ่ง
ครับด้านหน้าด้านในเลยครับเด้อสติสนใจนะครับอยากได้พริกแห้งหอมนะครับทอดมาถึงแล้ว
คู ลงน้ำเสย หัว พ่อเฒ่าหัวขวัญอักอัก โอ้ <laughs>
<laughs>
หอมแดงงามๆเลยครับเด้อหอมหนองหงนะครับ
บาดนี้ พ่อเฒ่าเฮ็ดเนี่ยลูกเขย
เออ
บ่แพงนะครับ3โล 100หอมหนองหงนะครับ3 โล 100
บัดนี้ว่า ที่แรกกันลูกเขยเฮ็ดเนี่ยพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าหา
อืม
บาดนี้มาฮอดสาน้ำมันก็บาดนี้พ่อเฒ่าเลยเฮ็ดเนี่ยลูกเขยตัวบัด
อืม
โอ้ยเพิ่นน่ะว่า อัน มึงก็เฮ็ดจังซี่บัดนี้ห้วยพ่อนานมาหลายก็ฮ้อนแดดเว้ย
เออ
เขาแมงในตาหญ้าล่ะว่าติ <laughs> ผู้พ่อเฒ่าก็โอ้ยพะนากูบ่ฮู้ก็มึงอยู่ในตาหญ้าเด้สักไคกูปล่อยให้ช้างเหยียบซะเนาะพะนะว่าแต่ทางนี้เห็นก็ว่า
อืม อืม
ไอ้แก้เผ็ดกันทุกคน บักหยัง
อืมอ่า
จบ
โอ้จบ <laughs> เนี่ยบอกเสียงเมียงอยู่ในกระตา
เออ
ขอบคุณครับครับผม
ตา อยู่ในกระตาหญ้า
ครับผม